สวัสดีจ้าพี่น้อง ย่าดาว นอร์เวย์มาและจ้ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรดัก เอาแสงเหนือ เอาแสงเหนือ <laughs> เอาดวงจันทร์มาฝาก เห็นดวงจันทร์เต็มไหมจ้ะ อยู่เฉยๆก็ คิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี คิดถึงพี่น้องทั้งเมืองไทยเองเนาะจ้ะ ฝากความคิดถึงไปกับดวงจันทร์นี่เด้อจ้ะพี่น้อง คิดถึงทุกคนจ้ะ ก่อนชมคลิปก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ ซับ ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ย่าดาวทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ไปเลยจ้ะ ไปชมไอ้แสงเดือนแสง ดาวกันเลยข้างนอกกันเลยจ้ะไป ตามไปดู นี่จ้ะคือดวงจันทร์ของวันที่สามสิบ ว่าวันนี้วันพระของเมืองไทยเนาะจ้ะ ดวงจันทร์งามๆกันเลย ออกมาส่งกระแสจิตไปในดวงจันทร์ เห็นแสงจันทร์แสงนั้นบรรยากาศของเมืองทรุมเซอร์นอร์เวย์จ้ะนะก็ฝั่งฝั่งทุ่มสารยาเราแล้วหลังอีกถูกคลิปไปจ้ะแต่ฝั่งยาอยู่นี่คือ ฝั่งย่าดาวอยู่นี่ก็เรียกเกาะในเกาะทรุมเซอร์เป็นเกาะเล็กๆกว่าเมือง เกาะสมุยอีก แสงจันทร์สวยเนาะพี่น้อง ความสวยความงามเลยเอามาให้ดูกันจ้ะนะ แต่อากาศก็หน้าหนาวยามไปเอาเสื้อใส่กันแป๊บนึงจ้ะ ตอนนี้ย่าดาวก็ไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่แหละ มันเย็นไม่มีลมดาแหละ โอเคจ้ะไปดูกันเนาะที่นี่มา แสงดวงจันทร์ ในคืนวันพระจะขึ้นข้างคืนครั้งแรมครั้งแรกก็ไม่ค่อยรู้จะอยู่นี่อยู่ทั้งนี้แต่ก็ไม่ได้ดูไอ้ปฏิทินไม่ได้ดูอะไรมันไม่มี เพราะมันไม่ได้ซื้อมาไว้จ้ะไม่ได้พี่น้องส่งมาจากเมืองไทย ก็เลยไม่รู้ นี่มันเวลาก็หนึ่งทุ่มของเวลาของนอร์เวย์ ห่างจากเมืองไทยก็ หกชั่วโมงจ้ะหน้านี้มันหนาหนาว แต่วันนี้อากาศดีไม่มีหิมะไม่มีฝนแต่มีลมนิดหน่อย นี่จ้ะคือบรรยากาศ ของในเมืองทรุมเซอร์นอร์เวย์ บรรยากาศเมืองทรุมเซอร์นอร์เวย์ด้วยจ้ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ข้างบนนี่เขาก็ ประดับไฟฟ้านั่นกันแหละ ไฟ ไฟไอ้คริสต์มาสกันจ้ะ ลมแรงตอนนี้ลมมันกระโชกมาจาก ฝั่งนั้น จากบรรยากาศไฟในบ้านประดับในบ้านย่าดาวตอนนี้ นี่จ้ะ ประดับแสงไฟต้นคริสต์มาสปีใหม่จ้ะ ที่ประมาณนี้แหละ ความสวยงามมาให้ดูกันจ้ะ ไฟคริสต์มาสไฟปีใหม่นอร์เวย์จ้า สวยๆงามๆอย่างชกก็เปลี่ยนสีก็สวย จะให้ดูอีกดวงนึงมันก็จะติดเอ ทีวีลูกหลาน มันจะเข้ากล้อง งามเนาะจ้ะเนาะ จ้ะโอเคจ้ะ ดวงจันทร์เนี่ย ฝาก เออ จิตดวงใจไว้ถึงพี่น้องทางเมืองไทยนะจ๊ะเนาะ คิดถึงพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องทางเมืองไทยพี่น้องปู่ย่าตายายก็ดี ถ้าไม่ติดโควิดกับปีนี้ปีใหม่ก็ได้ไปฉลองกับพี่น้องทางเมืองไทยละจ้ะได้ไปกินไปอยู่ได้ไปอยู่ดูแลพ่อช่วยพี่ อันนี้ไปไม่ได้ เพราะว่าไปไปก็ไปได้แต่ต้องไปกักตัวอยู่เมืองไทยสิบสี่วันสิบห้าวันอยู่เมืองไทย อยู่โรงแรมคนเดียวเนาะ ย่าดาเป็นโรคกลัวความแคบจะไปอยู่คนเดียวไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ไป ว่าไปก็ไปทั้งโครงการของนั่นเขาของหลวงเขาก็ให้สถานทูตเขาเนาะ เขาก็มีสถานที่ให้เรากักตัวแต่มันเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ถ้าขนาดอยู่บ้านเข้าห้องน้ำยาก็ไม่ล็อกจ้ะ อยากเป็นคนโรคจิตชนิดหนึ่งที่กลัวความแคบเข้าห้องน้ำแค่รู้ว่าเขาไปไหนมาไหนก็ช่างถ้ารู้ว่าอยู่ความแคบก็ปุ๊บขึ้น ขึ้นไอ้ เขาเรียกอะไรฮะกระเช้าหรือขึ้นลิฟต์แคบๆนี่ถ้าไม่นึกก็อยู่ได้จ้ะแต่พอนึกปุ๊บเหงื่อแตกพลั่กคนที่เต็มกระช่าง แต่ถ้าขึ้นคนเดียวขึ้นไม่ได้เลย เลยได้ฝากไอ้นั่น เนี่ยเป็นสาเหตุที่ย่าไม่กล้าไปเมืองไทยคนเดียว หนาวสั่น <laughs> ก็เลยที่ฝากกระแสจิตและนั่นนี่กำลังใจไป ส่งไปทางดวงจันทร์เนี่ยจ้ะ ส่งไปหาพ่อแม่พี่น้องคิด แม่ก็อยู่บนฟ้าเลยเห็นดวงจันทร์นี่ก็เห็นแม่มองฟ้าแต่พ่อส่งน้องใสผ่านดวงจันทร์จ้ะส่งไปพ่อให้พี่ให้น้องให้ลูกหลาน ว่าย่าดาวอยู่นอร์เวย์ให้ยายตุ๋ยเนี่ยคิดถึงเด้อจ้ะ ย่ามีชื่อเล่นจริงเล่นจริงๆทางเมืองไทยพ่อแม่ตั้งให้ก็ชื่อ ยายตุ๋ยจ้ะ แต่ย่าไม่ อยู่นอร์เวย์ก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นย่าดาวนอร์เวย์ <laughs> ฝรั่งก็เรียกไม่ชัด เรียกตุ๋ยเรียกตุ้ยตุ้ยเรียกไม่ชัดก็เลยพากันเปลี่ยนชื่อ จันทร์ สวยงามเนาะจ้ะแต่แสงเหนือก็ไม่มีดอกวันนี้ คิดถึงหลายหลายคิดถึงทางบ้านเองคิดถึงพี่น้องคิดถึงห่วงพ่อ อยากไปดูแลท่าน ตามไปแม่ก็ไม่ได้ดูแลแล้ว นี่คุณปู่ก็เกษียณแล้วก็อยากไปอยู่เมืองไทยดึงอะไรดึงห้าเดือนหกเดือนพอหลานก็โตแล้วสนุกก็โตแต่ไปไม่ได้ ย่าก็ป่วยปู่ก็ไม่แข็งแรงบกเป็นหัวใจย่าก็สารพัดโรค แต่ไปก็ดูแลก็ไปอุ้มไปพ่นไม่ได้แต่ก็อยู่เป็นหมู่แกเนาะพ่อเนาะ พี่สาวก็ได้ทำมาหากินพี่น้องคนอื่นก็ก็อยู่ไกลก็ก็ ไม่ช่วยดูได้บางครั้งบางคราวแต่พี่สาวเราก็ประจำ นี่จ้ะคือบรรยากาศเอ้ย พี่น้องเอ้ยคิดถึงหลายแต่เห็นน้องจันก็ยิ่งส่งกระแสจิตไปก็ยิ่งคิดถึง แต่ทำไงได้เนาะ วิถีชีวิตต่างแดนพี่น้อง อยู่แบบมองกันอยู่คนละทิศละทางเนาะแต่ส่งกระแสจิตไปหากันเอา เราก็ป่วยพ่อก็เฒ่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ต้อง นั่นยาก็เป็นตั้งเงินส่งไปเอา ดูบนหุบเขานั่นก็สวยดีนี่ ท้องฟ้าสวยเนาะจ้ะ บรรยากาศในเมือง ในเมืองทุ่มในเขตทุ่มเซอร์จ้ะทางเหนือ แล้วไปก็สวยอยู่ เขาก็เริ่มหิมะละลายจากช่วงนี้มันฝนตกดึงอะไรดึงเดี๋ยว รอสักพักนี่ก็พื้นหิมะพื้นกันหมดแหละหิมะ เดี๋ยวก็ตกมาอีกก็เต็มอีก ตรงนี้ฝนตกดาแต่วันนี้ไม่ตกแต่เมื่อเช้านี่ตกอยู่ ก็โอเคแหละพี่น้องคลิปนี้เอามาให้ดูสั้นๆด้วยจ้ะ หนาวเอาส่งมาให้ดูให้เล่นกันพอหาคิดถึงกันเนาะจ้ะเนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีจ้า หลับฝันดีด้วยจ้ะ เอ้ยหนาววิ่งออกมาถ่ายเพิ่ม ของแถมจ้ะ วิ่งออกมาหาถ่ายเอา เอ็ดปกคลิป เฮ้ยหนาวหนาวแค่นี้แหละ